ครับจาก Boytoyrc นะครับวันนี้พี่เสถียรนะครับ มารับ <laughs> Air 2นะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ โอเคนะครับ8 โมง <laughs> 6 โมงเช้าพอดีนะครับ อันนี้พี่เสถียรเคยเล่นมันอยู่แล้วนะครับ โอเคก็เลยอันนี้ test เครื่องก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวขอภาพนิ่งเนี่ยครับ ให้กล้องอยู่ตรง center นะครับเดี๋ยวขอภาพนิ่งกับวิดีโออย่างละคลิปก็โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อย return to home กลับมา ครับยัง6 โมงเช้าพอดีนะครับ ยังไม่มีแสงนะครับ เดี๋ยวให้ได้ระยะก่อนก็ได้ครับแป๊บนึงหน่อย เดี๋ยวขอลองมาขอมุมนี้นะครับปึ๊บ โอเคครับ เอายกขึ้นนะครับ โอเคครับ เอาให้ขึ้น30ใช่ผมตั้งไว้30เดี๋ยวขอดูตรงนี้กันนะครับ อ๋อเลยครับ ใช่ครับแต่ว่าตั้งไว้30เดี๋ยวขอภาพนิ่ง